สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าขาเลาะนะคะ จะมาแชร์วิธีการดูดวงด้วยตัวเอง ผ่านหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 3 หลักสุดท้ายของเรานะคะ ซึ่งการดูดวงชะตาจากเลขบัตรประชาชนนั้นทำได้โดยการนำเลข 3 ตัวท้ายของเลขบัตรประชาชนของคุณนะคะ มาบวกรวมกันจนเหลือตัวเลขเพียงหลักเดียวนะคะ เดี๋ยวป้าจะมีวิธีทำให้ดูนะคะ ก่อนดูอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้คุณป้าขาเลาะด้วยนะคะ สมมุติว่าเรามีเลขบัตรประจำตัวของเราคือ 6 4 3 2 1 0 0 7 8 3 4 6 9 นะคะ และเลข 3 ตัวสุดท้ายของเราก็คือ 469 นี่นะคะ แล้วก็เอา 4 บวก 6 บวก 9 เท่ากับ 19 นะคะ และเราก็เอา 19 เนี่ยมาบวกเป็นบวก 1 บวก 9 เท่ากับ 20 แล้วเราก็เอา 20 มาเป็น 2 บวก 0 แล้วก็เท่ากับ 2 นั่นคือเลขที่ประจำตัวของเราที่จะใช้ดูหมอดูก็คือเลข 2 นะคะ เลข 2 คือลูกเลขที่เราจะต้องใช้ดูค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจวิธีทำนะคะ ถ้าเกิดไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวป้าจะบอกค่ะ ก็เรามาเริ่มต้นกันด้วยเลข 1 เลยนะคะสำหรับผลลัพธ์ของผู้ที่บวกเลขออกมาแล้วได้เป็นเลข 1 นะคะ มักเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ กล้าคิดกล้าทำ มีความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังเป็นคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจจนประสบความสำเร็จในชีวิต นอกจากนี้ผู้ที่ได้เลขนี้ยังเป็นคนที่หยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีของตนเอง ไม่ยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆ และมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่จากการเสี่ยงดวงนะคะ นี่คือผู้ที่ได้เลข 1 นะคะ ก็จะมีเกณฑ์ประมาณนี้นะคะ แม่นหรือไม่แม่นนะคะ คอมเมนต์ไว้นะคะสำหรับผู้ที่ได้ผลลัพธ์เป็นเลข 2 นะคะ ดวงชะตามักเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวค่ะ เปลี่ยนแปลงได้ง่าย มักใช้อารมณ์มากกว่าที่จะใช้เหตุผลในการทำสิ่งต่างๆ จึงทำให้ในบางครั้งก็ขาดความเด็ดขาดในการตัดสินใจ อีกทั้งเลข 2 ยังแสดงถึงการเป็นคนเป็นที่รักของมิตรสหายมากมาย เป็นคนที่มีปัญญาดี มีไหวพริบเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว หากต้องการที่มีกิจการเป็นของตนเองควรร่วมมือทำกับผู้อื่นนะคะ จะมีผู้ใหญ่ใจดีเอาโชคมาให้ค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็น หมายเลข3นะคะสำหรับผู้ที่ได้ หมายเลข3นะคะ แสดงถึงการเป็นคนอารมณ์ร้อน คิดไวทำไว ตัดสินใจเด็ดขาด ในบางครั้งก็เป็นคนที่เอาแต่ใจตนเอง เอาตัวเองเป็นใหญ่ จนหลงลืมนึกถึงความรู้สึกผู้อื่นไปบ้าง นอกจากนี้เลข3ยังแสดงถึงปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิต อยู่ร่ำไปโดยเฉพาะปัญหาในเรื่องของมือที่3ดังนั้นผู้ที่ได้ผลลัพธ์เลข3นี้จึงควรมีความเข้มแข็งและดูแลเอาใจใส่คู่ครองและครอบครัวให้มากขึ้น จึงจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี หากต้องการที่จะมีกิจการเป็นของตัวเองควรระวังไม่ไว้ใจลูกน้องหรือบริวารมากเกินไป จะได้เจอเพื่อนใหม่ทำธุรกิจร่วมกันและมีเงินเก็บก้อนโตนะคะ หมายเลข3ค่ะ ต่อไปก็ เป็นหมายเลข4นะคะ ผู้ที่ได้หมายเลข4นะคะ หมายถึงว่าเป็นคนที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีพรสวรรค์มีไหวพริบทันคน อีกทั้งยังเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศ เข้ากับคนอื่นได้ง่าย และการที่เป็นคนช่างพูดช่างคุยจนบางครั้งอาจถึงขั้นขี้โม้ จึงทำให้เหมาะกับอาชีพที่เกี่ยวกับนักขาย ถูกโชคใหญ่จะได้จับเงินล้านจ้า หมายเลข4ดีใจด้วยนะจ๊ะ ต่อด้วยหมายเลข5กันเลยค่ะ ผู้ที่ได้ผลลัพธ์เลข5นั้นแสดงถึงการเป็นคนที่มีบุคลิก น่าเชื่อถือสามารถเป็นที่ปรึกษาให้คนรอบข้างได้เป็นอย่างดี แต่หากถึงคราวที่ตนเองต้องการที่ปรึกษาบ้างก็หาได้ยาก ยิ่งนัก นอกจากนี้เลข5ยังแสดงถึงการเป็นคนที่หยิ่งทะนง ไม่ยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆ และมักจะมีเรื่องทุกข์ใจจากความคิดมากของตนเองบ่อยครั้ง อีกทั้งผู้ที่ได้ผลลัพธ์เลข5มักเป็นคน ชอบความเรียบง่ายชอบชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติมากกว่าการใช้ชีวิตในเมืองที่จะสับสนวุ่นวายไม่รู้จบ จะมีเงินเก็บพอที่จะซื้อบ้านซื้อรถ ตรงไหมคะหมายเลข5คอมเมนต์บอกป้าด้วยนะคะ ใครได้หมายเลข5ค่ะ ต่อด้วยหมายเลข6กันเลยนะคะ ผู้ที่ได้ผลลัพธ์เลข6แสดงถึงการเป็นคนที่มีผู้คนรักใคร่เอ็นดู ไม่ว่าจะทำอะไรก็สามารถประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก หากเป็นคนที่บำเพ็ญภาวนาจะเป็นคนที่มีจิตเหนือธรรมชาติ มีสัมผัสที่6นอกจากนี้เลข6ยังแสดงถึงการเป็นคนที่มีระเบียบแบบแผนเป็นของตนเอง รักความสะอาดจิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ แต่ในบางครั้งก็เป็นคนที่จู้จี้จุกจิกอยู่บ้าง ใช่หรือเปล่าคะหมายเลข6คอมเมนต์บอกป้าด้วยนะคะ และต่อไปก็เป็นหมายเลข7นะคะ ผู้ที่ได้หมายเลข7นั้น แสดงถึงการเป็นคนที่ต้องรับภาระอย่างใดอย่างหนึ่งในช่วงชีวิต จนทำให้บางครั้งก็ไม่สามารถทำสิ่งต่างๆได้ตามใจต้องการนัก อีกทั้งยังเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองเป็นอย่างมาก จนบางครั้งอาจถึงขั้นยึดติดเลย ก็ว่าได้นะคะ นอกจากนี้ยังเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง และมีอุดมการณ์ชัดเจน ดวงชะตาของผู้ที่ได้ผลลัพธ์เลข7นั้น ไม่ควรอยู่ติดที่ทำงานที่ควรจะต้องมีการเดินทางบ่อยครั้ง เช่น ไกด์นำเที่ยวเป็นต้น หรือทำงานที่ต้องใช้ทักษะในการเจรจาติดต่อประสานงาน จึงจะประสบความสำเร็จ จะมีชีวิตที่ลำบากตอนต้น แต่ว่าฟ้าหลังฝนจะสดใสนะคะ และก็จะมีเงินเก็บก้อนโตเลยนะคะ ต่อด้วยหมายเลข8กันเลยค่ะ สำหรับผู้ที่ได้ผลลัพธ์เป็นเลข8นั้น เชื่อว่าเป็นคนที่มีบุญบารมีมาก หากหมั่นหาความรู้ใหม่ๆ เพิ่มเติมและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ จะทำให้ประสบความสำเร็จ มีฐานะที่ร่ำรวยมั่นคง มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักและเป็นที่นับหน้าถือตาของคนทั่วไป นอกจากนี้เลข8ยังแสดงถึงการมีชีวิตที่โลดโผน เป็นคนที่มีอารมณ์สองด้านในคนคนเดียวกัน คือหากเมื่อเวลาดีก็จะดีจนน่าแปลกใจ แต่ถ้าหากว่าร้ายขึ้นมาก็ร้ายแบบไม่น่าเชื่อด้วยเช่นเดียวกันนะคะ จะรวยไม่รู้ตัวจากการเสี่ยงโชคให้หมั่นทำบุญไว้นะคะ หมายเลข8ค่ะ ต่อด้วยหมายเลข9นะคะ ซึ่งคุณป้าขาเลาะเองก็ได้ บวกดูของตัวเองก็ได้หมายเลข9เช่นเดียวกันค่ะ เลข9นั้น ผู้ที่ได้ผลลัพธ์หมายเลข9นั้น แสดงถึงการเป็นผู้มีอำนาจความยิ่งใหญ่ และแสดงถึงความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูให้ความช่วยเหลือในยามยากอยู่เสมอ ในวัยเด็กอาจจะต้องสู้ชีวิต พบเจอกับอุปสรรคและต้องใช้ความเพียรพยายามอดทนเป็นอย่างมากในการฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ แต่ในท้ายที่สุดก็จะประสบความสำเร็จ ในชีวิต ดวงชะตาของผู้ที่ได้ผลลัพธ์เลข9นั้นมักต้องเป็นผู้ที่เสียสละให้กับผู้อื่นอยู่เสมอ จะมีผู้ใหญ่ใจดีนำเงินมาให้ ให้หมั่นทำบุญอยู่เสมอค่ะ สำหรับความแม่นนะคะ วัดจาก ดวงชะตาแล้วก็หมายเลข9ของคุณป้านะคะ แล้วก็ชีวิตที่ผ่านมาวัยเด็กของคุณป้านะคะ คุณป้าว่ามันก็แม่นนะคะ แม่นแบบว่า99% เลยนะคะ จะบอกว่า 100% ก็ยังไม่ คือยังไม่มีผู้ใหญ่ใจดีเอาเงินมาให้ไงนะ เอาโชคมาให้ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีเอาโชคมาให้ปุ๊บเนี่ย ถือว่าแม่น 100% แต่ถ้านึกย้อนกลับไปว่าชีวิตวัยเด็กลำบากนะ ต้องต่อสู้ โลดโผนต้องเสียสละทุกอย่างเพื่อคนอื่นเนี่ย คือมันใช่เลยนะ สำหรับเลข9นะ สำหรับผู้ คนผู้ชมนะคะ เพื่อนๆนะคะ คนที่ชม YouTube นะคะ ได้เลขอะไรลองบวกดูนะคะ 3 ตัวสุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดบวกไม่เป็นก็คอมเมนต์ไว้บอกคุณป้านะคะ เดี๋ยวจะสอนวิธีทำในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ได้เลขเรียกว่าแม่นยังไงนะคะ ตรงกับนิสัยส่วนตัวหรือว่าช่วงชีวิตใดชีวิตหนึ่งของเราหรือไม่นะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับคุณป้าขาเลาะได้นะคะ และส่วน ที่มาเนี่ยนะคะเขาส่งต่อมาในไลน์นะคะ ป้าก็เลยเห็นมันดีมีสาระแล้วก็มันตรงกับที่ว่าเราทำดูของตัวเราเองก็เลยอยากจะแบ่งปันนะคะ ขอบคุณผู้ที่จัดทำนะคะ ก็ไม่รู้จะให้เครดิตใครนะคะ ขอบคุณที่ว่าได้แชร์และก็แบ่งปันข้อมูลดีๆ นี้มาให้คุณป้าขาเลาะได้ แบ่งปันให้กับเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ถ้าหากว่ามีบุญกุศลสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นจากการ ทำ คลิปนี้นะคะ ก็ขอให้อนุโมทนาบุญนะคะ แบ่งบุญนะคะ ให้กับผู้ที่จะทำเป็นคนแรกด้วยค่ะ และก็พบกันใหม่นะคะ กับคุณป้าขาเลาะนะคะ แล้วก็ขอให้ กดติดตามให้คุณป้าด้วยนะคะ ดูว่าคุณป้าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เพื่อนๆ แล้วก็ผู้ชม YouTube นะคะ กราบสวัสดีค่ะ